สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาชมนะคะแปลงผักนะคะที่ตุ๊กตาได้ปลูกไว้นะคะว่าตอนนี้นะคะแปลงผักของเราเป็นยังไงบ้างนะคะจะโตขนาดไหนนะคะแล้วต้นที่เราเก็บไปแล้วมีอะไรบ้างนะคะก็จะพาทุกคนไปชมนะคะว่าตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างนะคะแล้วก็อะไรหมดไปแล้วบ้างนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงต้นพริกนะคะทุกคน ปลูกคะน้าแซมนะคะเพราะว่า คะน้าถ้าปลูกห่างๆนะคะมันจะอ้วนมากนะคะอันนี้คะน้าเริ่มออกดอกแล้วนะคะทุกคน ก็ ว่าจะปล่อยนะคะปล่อยให้ออกดอกนะคะแล้วก็เก็บเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ มะเขือนะคะพันธุ์เจ้าพระยานะคะมีมะเขือเทศแซมด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่มะเขือเทศนะคะ นี่นะคะนี่ก็มะเขือเทศนะคะทุกคนนี่ค่ะ อันโน้นก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นแปลงคะน้านะคะ คะน้าแปลงนี้นะคะได้เก็บขายไปบ้างแล้วนะคะทุกคนก็อันนี้จะเป็นคะน้าที่เหลือจากที่ตัดขายรอบที่แล้วนะคะก็ อ้วนมากนะคะบางส่วนก็เก็บไปทานแล้วบ้างนะคะทุกคน ก็ออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะถ้าเรา ตัดแล้วนะคะก็จะมีแขนงแบบนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะมีแขนงด้วยนะคะแขนงแบบนี้นะคะเราก็สามารถกินได้นะคะก็จะ ตุ๊กตาก็ที่ผ่านมาก็เก็บนะคะเก็บไปจิ้มน้ำพริกนะคะอร่อยมากค่ะทุกคนกรอบมากนะคะ สลัดนะคะแต่ว่ามัน เหี่ยวนะคะทุกคนเพราะว่าแดดมันร้อนจัดนะคะส่วนแปลงนี้นะคะก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี้ก็กินได้แล้วนะคะเป็นเอ่อ กินแบบต้นอ่อนๆได้นะคะทุกคน ต้นแบบ สมบูรณ์แข็งแรงมากค่ะทุกคน ต้นแตงกวานะคะออกลูกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะเก็บแตงกวาไปกินกันนะคะแล้วเอาแบ่งเพื่อนบ้านด้วยนะคะ แปลงแตงกวานะคะเราก็ปลูกมะเขือแซมนะคะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะทุกคน ต้นมันฝรั่งนะคะก็ ไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่า มันฝรั่งที่นี่นะคะเขา ไม่ได้กินน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ ดูแลง่ายมากค่ะทุกคน ต้นอวบๆอ้วนๆนะคะ เห็นไหมคะ แข็งแรงสมบูรณ์มากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มะเขือในกระถางนะคะ ตอนตอนแรกนะคะอยู่ในเฮาส์ แต่ว่าเราย้ายออกมาเนื่องจากแดดมันร้อนนะคะ ต้นพริกก็กำลังสวยนะคะทุกคน นี่ค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ สองต้นนี้นะคะ เคยอยู่ในเฮาส์ แต่ว่าแดดมันร้อนจัดก็เลยทำให้ ต้นของพริกนะคะ แห้งแล้วก็ตายนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อาจจะงอกอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ายอดมันตายแล้วนะคะทุกคน ในเฮาส์นะคะ จะมีต้นผักชีนะคะ ที่แก่แล้วนะคะทุกคน ออกดอกแล้วก็มีเมล็ดนะคะ เราก็เก็บเมล็ดอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เมล็ดของเขานะคะ เก็บไว้ปลูกปีหน้านะคะ อันนี้คือรอให้มันแห้งให้หมดนะคะ แล้วก็เอาออกมาตากนะคะ เมื่อมันแห้งแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสลัดที่เราเคยปลูกนะคะ ตอนแรกสวยงามมากค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ มันเริ่มแก่แล้ว แต่ก็ยังกินได้นะคะทุกคน ก็อันนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแก่มากๆนะคะ ก็จะออกดอกนะคะทุกคน ตุ๊กตาคิดว่าจะปล่อยให้ออกดอกแล้วก็เก็บ เมล็ดของเขาไว้ใช้ปีหน้าถ้าเกิดว่าทันนะคะ มะเขือเทศ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะทุกคน งอกเองนะคะ ต้นกะเพรานะคะ เด็ดไปบ้างแล้วนะคะทุกคน ทำกะเพราเรียบร้อยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นโหระพานะคะ ก็ เด็ดไปบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดเลยเนี่ยก็จะไม่แตกกอเพิ่มขึ้นมานะคะทุกคน ถ้าเราเด็ดเนี่ยกอของเขาก็จะขยาย ใหญ่ขึ้นนะคะ ต้นก็จะโตขึ้นนะคะ แปลงผักคะน้าของเรารอบที่แล้วนะคะ ที่เราตัดเก็บไปขายเหมือนกันนะคะ ก็นี่ค่ะ ออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็จะปลูก นี่ค่ะ โหระพานะคะ ปลูกโหระพาแซมนะคะเนี่ยค่ะ ตัดไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกนะคะ เพื่อให้แตกกอนะคะ ถ้าไม่ตัดก็จะไม่แตกกอนะคะ ดูตรงนี้นะคะ โอ้เห็นแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ค่ะ โคตรใหญ่เลยเด็ดนะคะ นี่ค่ะโคตรใหญ่เลยค่ะทุกคนดูสิคะ นี่ค่ะ อันนี้อีกลูกหนึ่ง ค่ะโคตรใหญ่เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนยังไม่เก็บนะคะยังยังไม่ใหญ่ตรงนี้ยังไม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะยังไม่ใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะยังไม่เก็บนะคะ เก็บแตงกวาเสร็จแล้วนะคะก็ได้อยู่ห้าลูกนะคะทุกคนนี่ค่ะ ใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะโคตรใหญ่เลยนะคะทุกคนก็สามารถเอาไปทำแตงทำทำตำแตงหรือว่าทำ ผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะทุกคน เราไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน ก็แม้กระทั่งเปลือกไข่แล้วก็กากกาแฟนะคะก็ไม่ได้ใส่เลยค่ะทุกคนแต่ว่า ก็คือใบนะคะสวยสวยมากนะคะลูกก็สวยนะคะจะชิมนะคะแตงกวาให้ทุกคนดูนะคะว่าจะอร่อยและรสชาติจะเป็นยังไงนะคะจะเหมือนแบบ ที่เราปลูกที่บ้านเราหรือเปล่านะคะรสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่าค่ะ อืม ทุกคน จะบอกว่า ทั้งหวานทั้งกรอบค่ะ ไม่ค่อยมีน้ำนะคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อืม หวานเจี๊ยบค่ะ กรอบนะคะ เนื้อแบบว่าแน่นมากเลยค่ะทุกคน ทั้งหวานทั้งกรอบนะคะ บ้านเรานะคะทุกคนถ้าถ้าทำกับข้าวหรือว่าเอาไปทำอะไรเนี่ย ส่วนมากนะคะ บางคนนะคะก็จะนิยมปอกเปลือกนะคะ แต่ฝรั่งที่นี่นะคะเขาไม่ได้นิยม ปอกเปลือกแตงกวานะคะ คือเขาจะกินทั้งเปลือกเลยนะคะ หวานมากเลยค่ะทุกคน ไม่แก่นะคะ แล้วก็กำลังดีเลยค่ะ แซ่บค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ